สวัสดีครับ สวัสดีว่าที่คุณครูทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ประมาณ2ทุ่ม25นะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 9 กันยายน 2568 นะครับ ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคุณครูที่กำลังเตรียมตัวอ่านหนังสือนะครับ ในการสอบนะไม่ว่าจะเป็นสนามครูผู้ช่วยนะครับ ปี 69 หรือสนามครูผู้ช่วยนะครับ กรณีพิเศษนะครับ พนักงานราชการนะครับ ที่เขาเปิดสอบอยู่ทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้นะครับ ครูกทมนะครับ ครูท้องถิ่นนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็นำเนื้อหาของมาตรฐานความรู้นะครับ และก็จิตวิทยาการศึกษานะครับ มาฝากนะครับ 30 ข้อนะครับคุณครูครับ เป็นข้อสอบจริงนะครับที่ใช้ออกข้อสอบพนักงานราชการนะครับ โอเค วันนี้นำมาฝากทุกท่านนะครับ ก่อนไปรับชมรับฟังนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้กับนะครับกับผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าใครอยากได้ไฟล์นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คำอธิบายคลิปนะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ ข้อสอบนี้นะครับเป็นข้อสอบจริงนะครับจำไว้เลยนะครับ เป็นข้อสอบจริงที่ผ่านการออกข้อสอบมาแล้วนะครับอ่ะข้อที่1ครับบิดาจิตวิทยาการแนะแนวคือใครครับ บิดาการแนะแนว หรือจิตวิทยาการแนะแนวคือใครครับ ข้อนี้นะครับใครตอบไม่ได้นะครับ ก็ไม่รู้จะพูดว่าอย่างไรนะครับ บิดาแห่งจิตวิทยาการแนะแนวคือแพงนะครับ ใครอาจจะอ่านว่าแพงหรือแฟงก็ได้อ่ะแฟงพาสันนะครับผมอ่านว่าแพงนะผมจำว่าแพงพาสันนะครับได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งการแนะแนวนะครับโดยการก่อตั้งสถาบันอะไรขึ้นมานี่แหละเพื่อให้คำปรึกษาแก่นะครับ พวกที่มีอาชีพที่เป็นเยาวชนเป็นเด็กนะครับสำหรับเด็กที่มีปัญหานะครับ เราก็เอามาแนะแนวเขาได้แพงฟาสันนะครับเป็นบิดาของการแนะแนวนะครับ ข้อนี้ตอบกอไก่ครับโอเคนะครับข้อนี้กอไก่นะครับ ไปต่อข้อ 2 ครับ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอันมาจากประสบการณ์นะครับ และการฝึกหัดนะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างถาวรหมายถึงข้อใดครับ โอเค เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับที่เกิดจากประสบการณ์และการฝึกหัดใช่ไหมครับ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ถาวรนะครับ มันคือพฤติกรรม ใช่ไหมครับ อะไรครับ การเรียนรู้ครับ ไม่ใช่คนนะครับ ไม่ใช่คนที่จะไปตอบพฤติกรรมนะ เมื่อกี้นี่ผมตอบว่ามันคือพฤติกรรมอะไรครับ ตอบพฤติกรรมกอไก่ไม่ได้นะครับ มันคือพฤติกรรมนี่ครับก็ถามพฤติกรรม พฤติกรรมอะไรครับที่มันเกิดประสบการณ์ เกิดจากการฝึกหัดแล้วเปลี่ยนไปเป็นการถาวรครับ มันคือการเรียนรู้ใช่ไหมครับ โอเคนะครับ ข้อนี้ตอบขอไข่กันนะครับ ไปต่อข้อ 3 นะครับ เด็กชายวันดีถูกลงโทษให้ทำงานในห้องวิชาการจากพฤติกรรมไม่ชอบขออภัยนะครับ พฤติกรรมที่ชอบแอบเล่นเกมในห้องคอมพิวเตอร์ อยู่เสมอสอดคล้องกับข้อใดมากที่สุดครับ เด็กชายวันดีชอบนะครับ ชอบแอบไปเล่นเกมในห้องคอมพิวเตอร์นะเด็กๆทุกคนนะครับ ถ้าเข้าไปเรียนคอมพิวเตอร์เขาจะชอบแอบเปิดหน้าต่างเกมขึ้นมาหน้าต่างหนึ่งใช่ไหมครับ อยู่เสมอนะครับสอดคล้องกับข้อใดมากที่สุดครับเขาถูกลงโทษครับคุณครูครับนี่ครับให้ทำงานในห้องวิชาการ เนื่องจากครูจับได้ว่าเขาแอบเล่นเกมนะครับ แอบเล่นเกมครับ เพราะฉะนั้นเขาถูกสั่งลงโทษแล้วนะครับ เด็กชายวันดีถูกลงโทษทางไหนครับกอไก่ผิดครับขอไข่ผิดครับ มันต้องเป็นการลงโทษครับ ทีนี้เขาไปทำงานในห้องวิชาการ เขาต้องลงโทษทางบวกครับการลงโทษทางบวกนะครับ positive นะครับคือการเพิ่มสิ่งที่ไม่พึงพอใจเข้าไปให้เขา ก็คือการทำงานในห้องวิชาการนั่นแหละ เพื่อให้เขาลดพฤติกรรมที่ไม่ต้องการออกไป ก็คือพฤติกรรมการเล่นเกมเนี่ยลดซะ ถ้ามึงไม่อยากไปทำงานที่ห้องวิชาการอีก มึงก็ลดการเล่นเกมในห้องคอมซะ ใช่ไหมครับ โอเคนะครับ เคลียร์นะครับ ข้อนี้ตอบข้อ 3 นะครับคุณครูครับ ข้อ 4 ครับ ครูให้นักเรียนที่ไม่ส่งการบ้านคณิตศาสตร์ทำการบ้าน 10 รอบสอดคล้องกับข้อใดมากที่สุดครับ นี่ครับ ไม่ส่งการบ้านนะครับทำอีก 10 รอบนะครับสอดคล้องกับการลงโทษหรือเสริมแรงครับต้องเอาทิ้งไปเลยนะครับ เสริมแรง แสดงว่าเขาเนี่ยถูกลงโทษแน่นอน เพราะเขาไม่ส่งการบ้านใช่ไหมครับ เขาจะได้ทำอีก 10 รอบนะครับ ทั้งที่เขาทำแค่รอบเดียวใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันคือการลงโทษทางบวกครับก็คือเพิ่มจำนวนการบ้านเข้าไปคือสิ่งที่เขาไม่ชอบใช่ไหมครับ เพื่อให้เขาเน่ะส่งการบ้านตามกำหนด โอเคนะ ตอบข้อ 4 ครับ ไปต่อข้อ 5 นะครับ เด็กชายติดแม่ เด็กหญิงติดพ่อ สอดคล้องกับทฤษฎีของฟรอยด์ขั้นใดครับ ฟรอยด์บอกไว้เลยนะครับ ถ้าช่วงวัยนี้นะครับ เด็กผู้หญิงจะติดพ่อ เด็กผู้ชายจะติดแม่ นั่นก็คือขั้นอวัยวะเพศครับ ข้อ 3 ครับ ขั้นนี้เนี่ยเด็กจะรู้สึกว่าชอบเพศตรงข้าม พูดง่ายๆใช่ไหมครับ แต่เขาไม่ได้ชอบแบบนั้นนะ แต่เขามีความสนใจ ความรู้สึกของเขาก็คือเด็กผู้ชายจะชอบผู้หญิง เด็กผู้หญิงจะชอบผู้ชาย ใช่ไหมครับ นี่คือพฤติกรรมที่ฟรอยด์บอกไว้เลยว่าพัฒนาการทางจิตเพศของเขาเนี่ยเขาจะสลับกันนะครับ นี่ครับ ตอบอวัยวะเพศครับ ข้อ 3 นะครับ ข้อ 5 ตอบข้อ 3 ครับ ไปต่อข้อ 6 นะครับ มนุษย์ทำทุกอย่างเพื่อความพึงพอใจของตนเอง หรือกระทำตามหลักความพอใจสอดคล้องกับข้อใดมากที่สุดนะครับ ตามทฤษฎีโครงสร้างของฟรอยด์ครับ มนุษย์ทุกคนนะครับทำทุกอย่างเพื่อความพึงพอใจของตนเอง กระทำทุกอย่างตามหลักความพอใจครับ มันคือนะครับโครงสร้างทางจิตวิทยาของฟรอยด์ข้อไหนครับ id อีโก้ superego ความไว้วางใจนะครับข้อนี้ตอบเลยนะครับการที่นะครับคนคนหนึ่งเนี่ยจะทำตามใจตัวเองเนี่ยมันเป็นนะครับโครงสร้างทางจิตส่วนแรกเลยนะครับที่คนต้องมีนั่นก็คืออิดครับ อิดมันก็คือนะครับสัญชาตญาณและความต้องการพื้นฐานนะครับ มนุษย์ทุกคนเนี่ยต้องการอยู่แล้วครับความพึงพอใจของตนเองครับ ไม่มีใครอยากให้ความพึงพอใจไปขนคนเป็นของคนอื่นอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องตอบอิดครับ คุณครูครับ ตอบข้อกอไก่ครับ ไปต่อข้อ 7 นะครับ คุณครูครับ ทันไหมข้อ 7 นะ การพัฒนานักเรียนนะครับ การพัฒนานักเรียน เพื่อรับทุนการศึกษาเป็นบริการแนะแนวตามข้อใดครับการพัฒนามันคู่กระตาไล่ดิการพิจารณานักเรียนเพื่อรับทุนการศึกษาเป็นการบริการแนะแนวตามข้อใดครับการพิจารณานะครับว่านักเรียนคนนั้นจะได้รับทุนไหมนะครับ อย่างเช่นนักเรียนในโรงเรียนแห่งหนึ่งมี 600 คน เอาทุนแค่คนเดียวนะครับ มันคือการบริการแนะแนวแบบการจัดวางตัวบุคคลครับ มันคือการจัดวางบุคคลครับ ก็คือเป็นการช่วยให้นักเรียนเข้าสู่กิจกรรมหรือโครงสร้างที่เหมาะสมกับความสามารถความสนใจของตนเองนะครับ อย่างเช่นนะครับ นักเรียนคนนี้ได้รับทุนการศึกษา แสดงว่าเขาก็ต้องมีสิ่งดีๆที่จะได้รับทุนครับ ต้องเลือกคนใดคนหนึ่งที่ดีที่สุดในโรงเรียนนะครับ มันก็คือการจัดวางบุคคลนะครับ ตอบขอไข่ครับ ไปต่อข้อ 8 นะครับ ข้อใดคือหัวใจของการแนะแนวครับ หัวใจของการแนะแนวครับ จำไว้เลยนะครับ หัวใจของการแนะแนวครับ ไม่ใช่หัวใจของผมนะ หัวใจของการแนะแนวนะครับ มันคือบริการให้คำปรึกษาครับ โอเคไหมครับ มันเป็นหัวใจหลักเลยนะครับ ของการแนะแนวคือมุ่งช่วยให้ผู้รับบริการหรือให้ครับได้รับคำปรึกษานั้นสามารถแก้ปัญหาและพัฒนาตนเองได้นะครับ นี่คือหัวใจหลักๆเลยการแนะแนว ก็คือการให้คำปรึกษาครับ ไปต่อข้อ 9 ครับ การจัดกิจกรรมการสอนซ่อมเสริมให้นักเรียนอยู่ในขั้นตอนใดของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนครับ คุณครูที่จัดการเรียนการสอนซ่อมเสริมนะ ก็อยู่ในขั้นตอนใดนะครับ รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะ รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลนี่ไม่น่าจะใช่นะ <laughs> นะครับ การสอนซ่อมเสริมนี่มันต้องเป็นการส่งเสริมและพัฒนานักเรียนใช่ไหมครับ เป็นการช่วยเหลือนักเรียนให้มีศักยภาพมากขึ้น พัฒนาตนเองให้เต็มที่ โอเคไหมครับ นี่แหละครับความหมายในตัวเลย สอนเพื่อส่งเสริมให้เขานะครับได้ดีกว่าเดิม อย่างเช่นเขาจะติดศูนย์อยู่ ถ้าจัดการสอนซ่อมเสริมเขาอาจจะสอบแล้วได้เกรด 2 3 4 ก็ว่ากันไปนะครับ ตอบคอควายครับ ไปต่อข้อ 10 นะครับ ข้อใดนะครับไม่ใช่ นักเรียนที่มีความสามารถพิเศษทางด้านกีฬานะครับ จนได้รับนะครับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศนะครับ โรงเรียนควรจัดนะครับการในขั้นตอนใดในระบบช่วยเหลือนักเรียนนะครับนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านกีฬานะ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศเลยนะครับ โรงเรียนจะต้องทำขั้นตอนใดในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนครับ ข้อนี้ตอบนะครับ นี่ครับ ยิ่งเก่งยิ่งส่งเสริมและพัฒนาครับ ตอบคอควายครับ โอเค ข้อ 11 ครับ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับเกณฑ์การประเมินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2551 ครับ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ คุณครูที่เคยสอนลูกเสือ รอดอผู้บำเพ็ญประโยชน์นะครับ พวกนี้นะครับจะต้องรู้ว่าคุณจะประเมินให้แก่ลูกๆนักเรียนยังไงนะครับ นั่นก็คือนะครับผอกับมผใช่ไหมครับ ก็คือผ่านกับไม่ผ่านครับ ตอบข้อ 1 ครับ ไปต่อนะครับ ข้อ 12 ครับ กดกระดิ่งเยอะเดี๋ยวเขารำคาญนะ <laughs> นะครับข้อ 12 นะครับ กิจกรรมชุมนุมชมรมนะครับ อยู่ในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางนะครับ ขั้นพื้นฐานคือข้อใดครับ กิจกรรมชุมนุมชมรมครับ อยู่ในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนั่นก็คือกิจกรรมนักเรียนครับ โอเคนะ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรแบ่งได้ 3 ส่วน คือกิจกรรมแนะแนวกิจกรรมนักเรียน กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ใช่ไหมครับแต่อันนี้เขาถามกิจกรรมชุมนุม ชุมนุมมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่นะครับกิจกรรมนักเรียนใช่ไหมครับตอบข้อ 2 ครับไปต่อข้อ 13 <laughs> นะครับ หากเปรียบเทียบนะครับการศึกษาเป็นรถยนต์หลักสูตรเปรียบเทียบเสมือนอะไรนะครับโอเคนะพูดแล้วพูดอีกนะครับ อันนี้นะออกข้อสอบบ่อยมากนะครับการศึกษาเหมือนรถยนต์นะครับ หลักสูตรก็ต้องเหมือนพวงมาลัยครับ หลักสูตรจะต้องเป็นตัวช่วยขับเคลื่อนรถยนต์นะครับกำหนดทิศทางเป้าหมายในการจัดการเรียนการสอนให้แก่ผู้เรียนนะครับ เพราะฉะนั้นเขาต้องเป็นพวงมาลัยครับ ตอบข้อ 1 ครับ ข้อ 14 ครับ เป้าหมายของการพัฒนาผู้เรียนของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน 251 คือ เป้าหมายนะครับคุณครูครับคำว่าเป้าหมายนะครับ คือสิ่งที่นะครับ สิ่งที่อะไรครับ สามารถนะครับทำให้ผู้เรียนนั้นนะครับบรรลุตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดที่กำหนดให้นะครับ มันคือมาตรฐานการเรียนรู้ครับ นี่คือเป้าหมายสำคัญเลยของการพัฒนาผู้เรียน นั่นก็คือมาตรฐานการเรียนรู้นะครับ ตอบข้อ 3 ครับ ไปต่อข้อ 15 ครับ สามารถระบุสิ่งที่ผู้เรียนนะครับ พึงปฏิบัติได้รวมถึงคุณลักษณะพึงประสงค์ในแต่ละชั้นสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาข้อใดครับ นี่ข้อ 15 เนี่ยจำไว้เลยนะครับ keyword ตรงนี้ครับ คุณครูครับ สิ่งที่สามารถระบุว่าผู้เรียนนะครับ สามารถเรียนรู้และปฏิบัติได้ มันคือตัวอะไรครับ ตัวชี้วัดครับไม่ใช่ไปยืนชี้อยู่หน้าวัดนะครับไม่ใช่ครับ ตัวชี้วัดคือสิ่งที่บ่งบอกว่านักเรียนนะครับ รู้ถึงความรู้ความสามารถคุณลักษณะที่พึงประสงค์ควรระบุในแต่ละระดับชั้นเรียนได้ นั่นก็คือสามารถระบุนะครับ สิ่งที่ผู้เรียนพึงปฏิบัติได้ มันคือความหมายของคำว่าตัวชี้วัดครับ ไปต่อข้อ 16 ครับ ผู้จัดทำกรอบหลักสอดท้องถิ่นเอ้ยหลักสอด <laughs> โอ้ หลักสูตรท้องถิ่นคือข้อใดครับ ผู้จัดทำกรอบหลักสอดพะนะ หลักสูตรท้องถิ่นคือนะครับ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาขั้นพื้นฐานครับ โอเคไหม หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานคือกพฐนะครับ หลักสูตรท้องถิ่นต้องเป็นสำนักงานเขตนำมาปรับกับบริบทของแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่นะครับ ต้องเป็นสำนักงานเขตนะครับ ตอบข้อ 2 ครับ ข้อ 17 ครับ หัวหน้าสถานศึกษามีอำนาจสั่งซื้อเอกสารทางการศึกษาตามข้อใดครับ หัวหน้าสถานศึกษาจะต้องนะครับ สั่งซื้อเอกสารตามข้อใดครับ ข้อ 3 ครับ ปพ 3 ครับ โอเคไหม ปพ 1 กับ ปพ 2 เนี่ย อำนาจอยู่ที่ ผอ.เขตครับ ตอบนะครับ อันนี้สถานศึกษากำหนดครับ กำหนดคือทำขึ้นเองได้ครับ ปพ 10 ครับ ตอบข้อ 3 ครับ ไปต่อข้อ 18 นะครับ อย่างไวนะครับ การให้ระดับการเรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานข้อใดไม่ถูกต้องครับ การให้ระดับการเรียนนะ ระดับการเรียนนะครับ โอเค แป๊บนึง แป๊บนึงนะครับ ไปไหนล่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ ระดับการเรียน ข้อนี้ตอบกอไก่นะ เอ้ย ตอบข้อ 1 นะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ผิดพลาดนะ เพื่อไม่ให้ผิดพลาดนะครับ นี่ครับ เกรด 4 นะครับ 80 ถึง 100 คือดีเยี่ยมครับ นี่ครับ เกรด 4 ดีเยี่ยม ถูกต้อง นี่ เกรด 3 คือระดับดีครับ นี่ครับ ถูกต้องครับ 75 เอ้ย 70 ถึง 74 ครับ เกรด 3 นะครับ 2.5 คือค่อนข้างดีครับ ใช่ครับ นี่ครับ ถูกต้องครับ ข้อ 1 นี่ผิดนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเกรดเนี่ย ระดับ 1 เนี่ย ไม่ใช่พอใช้ครับ เกรด 1 นี่คือผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำนะครับ โอเคนะ ข้อนี้ตอบข้อ 1 ครับ ไปต่อข้อ 19 ครับ ครูให้นักเรียนเรียนจากปัญหาที่พบนะครับ ประสบมาผู้เรียนนะครับ เป็นผู้แก้ไขปัญหาหรือหาคำตอบด้วยตนเองสอดคล้องกับรูปแบบการสอนใดครับ ข้อนี้ตอบนะครับ นี่ครับ เรียนรู้จากปัญหาที่พบประสบมานะครับ แก้ไขปัญหาด้วยตนเองก็คือวิธีการสอนแบบแก้ปัญหานะครับ problem based learning ครับ problem based problem solving method ครับ เอาอ่านถูกอ่านผิดครับ problem solving method ครับ คือวิธีการสอนแบบแก้ปัญหานั่นเองนะครับ ไปต่อข้อ 20 ครับ I นะครับ ตามรูปแบบการจัดการเรียนการสอนของ SIPA Model คือนะครับ หมายถึงข้อใดครับ มันมี I อยู่ตัวเดียวครับ นี่ครับ I คือการมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลนะครับ โอเคไหม นี่ครับ ตาม SIPA Model เขาบอกไว้เลยนะครับ Interactive Learning ครับ คือการมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่นนะครับ ตอบข้อ 2 ครับ ไปต่อข้อ 21 ครับ รูปแบบการสอนใดสอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้โดยใช้คอมพิวเตอร์ช่วยสอนครับ คอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะ มันคือรูปแบบการสอนแบบใช้บทเรียนโปรแกรมครับ ตอบข้อ 3 ครับ โอเคนะ นี่ครับ ไปต่อนะครับ อีก 9 ข้อนะ อีก 9 ข้อนะครับ ครูผู้ช่วยมีความเข้าใจนักเรียน เป็นมิตรยอมรับให้ผู้อื่นช่วยเหลือนะครับทำให้นักเรียนเกิดความเข้าใจนะครับ รักครูรักโรงเรียนรักการมาเรียนนะครับ สอดคล้องกับบรรยากาศในการเรียนรู้ใดครับ ข้อนี้นะครับ ข้อ 22 นะครับ ครูเนี่ยถึงแม้จะเป็นครูผู้ช่วยนะครับ มีความเข้าใจนักเรียนเป็นอย่างมาก เป็นมิตรกับนักเรียน ยอมช่วยเหลือให้นักเรียนสบายใจ รักครูรักโรงเรียนรักการมาเรียนนะครับ สอดคล้องกับบรรยากาศท้าทายไหม ไม่ อิสระไหมนะครับ มันต้องเป็นบรรยากาศแห่งความอบอุ่นครับ นี่ครับ รักเขาเหมือนลูก เขาก็ต้องการมาเรียนกับคุณแม่คุณพ่อนะครับ คุณครูที่เขารักนะครับ เขาก็เลยเกิดการรักโรงเรียน รักการมาเรียนนะครับ มาเรียนแล้วสบายใจนะครับ ตอบข้อ 4 ครับ ข้อ 23 ครับ การสอบโอเน็ตเป็นการวัดประเมินผลทางการศึกษาระดับใดครับโอเน็ตนะครับโอเน็ตนะ ระดับชาติครับ ตอบข้อ 4 ครับ โอเคนะ มันเป็นการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานเพื่อวัดความรู้ความคิดรวบยอดของนักเรียนนะครับ ไปต่อข้อ 24 ครับ การวัดได้คงเส้นคงวาคงที่วัดกี่ครั้งก็ใกล้เคียงคำตอบเดิมหมายถึงนะครับ เครื่องมือวัดชนิดใดครับ นี่ครับคำว่าคงที่คงเส้นคงวานะครับ มันคือค่าความไรเอ่ยความเชื่อมั่นครับ มีความคงที่ของเครื่องมือนะครับ วัดซ้ำๆแล้วยังได้คงเดิม แสดงว่าเครื่องมือนั้นมีความเชื่อมั่นสูงครับ ตอบข้อ 2 ครับ ไปต่อข้อ 25 ครับ ความสามารถในการแยกคนเก่งคนอ่อนนะครับ ควรใช้เครื่องมือใดในการวัดครับ คนเก่งคนอ่อนต้องใช้ค่าอำนาจจำแนกครับ ค่าอำนาจจำแนกนะครับ เป็นคุณสมบัติของเครื่องมือที่ใช้แยกข้อสอบนะครับ แยกแยะนักเรียนที่เก่งและอ่อนออกจากกันได้นะครับ ข้อ 26 ครับ เครื่องมือวัดใดที่มีความสำคัญที่สุดครับ สำคัญที่สุดนะ ตอบนะครับ ความเที่ยงตรงครับ ความเที่ยงตรงนะครับ เป็นคุณสมบัติของเครื่องมือที่วัดแล้วตรงสิ่งที่วัตถุประสงค์ต้องการวัดนะครับ ถือเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดครับ นี่ครับ ต่อไปข้อ 27 ครับ การคาดคะเนคำตอบของปัญหาตรงกับขั้นตอนใดในการแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์ครับ คาดคะเนนะครับ การคาดคะเนคือการตั้งอะไรครับ ตั้งสมมุติฐานครับ ว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างไร มันคือการคาดคะเนนะครับคำตอบของปัญหาอย่างมีเหตุผลตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ครับ มันก็คือการตั้งสมมุติฐาน นี่ครับ ตอบข้อ 3 ครับ ไปต่อข้อ 28 29 30 นะครับ ก็หมดแล้วนะครับ EP นี้มี 30 ข้อนะ ก็สามารถนำไปวิเคราะห์ในข้อสอบได้นะคุณครูครับ มา นิยามศัพท์เฉพาะอยู่ในบทใดของรายงานการวิจัยครับ นิยามศัพท์เฉพาะนะครับ อยู่ในบทที่ 1 หรือ 2 ครับ บางคนตอบ 2 นะ มันอยู่ในบทที่ 1 นะจ๊ะ นิยามศัพท์เฉพาะอยู่ในบทที่ 1 คือบทนำครับ เป็นส่วนที่อธิบายคำศัพท์ในการวิจัยนะว่าผู้อ่านจะเข้าใจตรงกันไหม ซึ่งจะอยู่ในบทที่ 1 ก็คือบทนำครับ ตอบนะครับไป 29 ครับ นางสาวไก่อายุ 50 ปีเป็นมาตรการวัดแบบใดครับ นางสาวไก่เนี่ยอายุ 25 ปี เขาถามมาตรการวัดนะครับ มาตรการวัดตอบอัตราส่วนนะครับ ถ้าถามอายุนะ อัตราส่วนหรือเดริโอสเกลนะครับ เป็นมาตรวัดที่มีคุณสมบัติครบถ้วนที่สุดนะครับ สามารถเปรียบเทียบความแตกต่างของนะครับ ของคนนั้นได้ มีค่าศูนย์แท้ได้ เช่นอายุน้ำหนักครับ อย่างเช่นแม่ใหญ่นี้ 50 ปี มีศูนย์แท้ไหม มันสามารถเปลี่ยนได้ไหมล่ะอายุนี่ ไม่ได้ครับ ศูนย์แท้ไหมล่ะ 50 ปี ศูนย์แท้ครับ ตอบข้อ 4 ครับ ไปต่อข้อ 30 ครับ ข้อใดคือความหมายของการวิจัยที่ถูกต้องที่สุดครับ การวิจัยมันคือกระบวนการที่แสดงหาหรือแสวงหาความรู้อย่างเป็นระบบโดยใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ครับ ตอบข้อ 3 ครับ เรียบร้อยนะครับ EP นี้จบแล้วนะครับคุณครูครับ อ่ะ ก็อยากได้ไฟล์ก็ไปดาวน์โหลดนะครับที่ใต้คลิปนะครับคำอธิบายใต้คลิปนะ EP นี้จบไปแล้วนะครับ เขาทำได้เราก็ต้องเป็นได้เราก็ต้องทำได้นะครับ เขาเป็นครูได้เราก็ต้องเป็นครูได้ เพราะฉะนั้นเรามีเป้าหมายนะครับ ตั้งใจอ่านหนังสือนะครับคุณครูครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกท่านนะครับ ในการอ่านหนังสือนะครับ ขอให้ทุกท่านได้บรรจุนะครับ และแต่งตั้งตามที่นะครับมีเป้าหมายนะครับ ในชีวิตนะ EP นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ มีอะไรที่นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้นะครับ EP นี้จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ